สวัสดีครับ ผม โฟบี นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมมาจะเสนอข่าว เช็คสถานะเงินเยียวยาเกษตรกร โอนเงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เยียวยาเกษตรกร ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาล่าสุด ธกส จ่ายเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์ไปแล้วกว่า เจ็ดล้านราย เกษตรกรกลุ่มสาม เตรียมรับเงิน โครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้ดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกร ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ได้รับสิทธิ์ต้องมีรายชื่อในทะเบียนเกษตรกร และไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาล เช่นเราไม่ทิ้งกัน วันนี้ถึงจะเลยกำหนดการจ่ายเงินเยียวยาเดือนที่สาม ซึ่งถือเป็นเดือนสุดท้ายของมาตรการ หลังจากธกสได้ทำการจ่ายเงินเยียวยารอบสุดท้ายตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม แต่ธนาคารก็ยังคงดำเนินจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิเยียวยาอยู่ อย่างกรณีเกษตรกรกลุ่มที่สาม หรือเกษตรกรที่ยื่นความประสงค์เพาะปลูกก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม และดำเนินการเพาะปลูกจริงก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายนั้น ทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งรายชื่อเกษตรกรกลุ่มดังกล่าวไปยังกระทรวงการคลังเพื่อตรวจสอบความซับซ้อนของมาตรการช่วยเหลือเยียวยาอื่นๆของรัฐ หรือมีรายชื่อเป็นข้าราชการ โดยคาดว่าเกษตรกรกลุ่มนี้จะรับการโอนเงินสาม สามงวด ครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในต้นเดือนสิงหาคม มาตรการเยียวยาเกษตรกรล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม สรุปข้อมูลได้ดังนี้ รอบที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคม โอนเงินให้เกษตรกรแล้วจำนวน เจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่ร้อยสามสิบห้า ราย เป็นจำนวนเงิน สามสิบเจ็ด สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสองจุดหนึ่งเจ็ดห้า ล้านบาท รอบที่สอง เดือนมิถุนายน โอนเงินให้เกษตรกรแล้วจำนวน เจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ราย เป็นจำนวนเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์สี่ ล้านบาท อยู่ระหว่างตรวจสอบสถานะ พบเสียชีวิตก่อนการโอนจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย รอบที่สาม เดือนกรกฎาคม โอนเงินให้เกษตรกรแล้วจำนวน เจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยห้า ล้านราย เป็นจำนวนเงิน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดศูนย์สองห้า ล้านบาท อยู่ระหว่างตรวจสอบสถานะพบเสียชีวิตก่อนการโอนจำนวน หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ราย รวมผลโอนเงินเยียวยาทั้งสามกลุ่ม เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดเก้าสี่ศูนย์ ล้านบาท สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือตามโครงการเยียวยาเกษตรกร แต่ยังไม่มีการแจ้งเลขบัญชี ซึ่งทางธนาคารมีรายชื่ออยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย หลังจากมีกำหนดให้แจ้งข้อมูลเพื่อรับเงินภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมา เพื่อรับเงินเยียวยาก้อนเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน ภายในสิ้นเดือนนี้ ระบบกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ ต่อไปนี้เป็นแปดหน่วยงานที่สามารถติดต่อสอบถามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่ง สายด่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ สอง การยางแห่งประเทศไทย โทร ศูนย์สอง สี่สามสาม สองสี่ตัวนะครับ แล้วก็ต่อ สองสี่หนึ่ง หรือ สองสี่สาม สาม สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล โทร ศูนย์สอง สองศูนย์สอง สามสองเก้าศูนย์ สี่ กรมสรรพสามิต ติดต่อกรมสรรพสามิตในพื้นที่ หรือโทร ศูนย์สอง สองสี่หนึ่ง ห้าหกศูนย์ศูนย์ ถึง เก้า ต่อ หกหนึ่งหกศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์แปด ห้า กรมประมง ติดต่อสำนักงานประมงอำเภอ จังหวัด หรือโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้า สี่ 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 สามตัวนะครับ หก กรมปศุสัตว์ ติดต่อสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือจังหวัด หรือโทร ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่ สี่ตัวนะครับ เจ็ด กรมส่งเสริมการเกษตร ติดต่อสำนักงาน เกษตรอำเภอ จังหวัด หรือโทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ถึงสองเจ็ด แปด กรมหม่อนไหม โทร ศูนย์สอง ห้าห้าแปด เจ็ดเก้าสองสี่ ถึงหก เก้า สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โทร ศูนย์สอง เก้าสี่ศูนย์ ห้าสามตัวแล้วก็ศูนย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับผม อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงข้างล่างเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ